กี่โมงไปถึงจุดไหนกี่โมงเข้าไปที่แม่สอดกี่โมงและสุดท้ายไปส่งให้รถอีกคันหนึ่งเป็นปิกอัพสวัสดีค่ะจากแม่สอดหน้าห้างแมคโครเอาเข้าไปข้ามแดกสวัสดีตอนเช้าค่ะในวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาสวัสดีตอนเช้าวันที่แปดไม่ได้น่าจะถูกบังคับอ่ะ 8มกราคม2567นะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเจริญสุขภาพแข็งแรงเง่เยรวยนะคะการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะแม่นั่งอยู่นี่แม่สาวของนซิงซิงหรือหวังซิงที่ว่านี่าแช่งามตั้งแต่ที่เ่้ แล้วก็มีการประสานผ่านทางสถานทูดแล้วก็มีการประสานงานและช่วยเหลือกลับมาแต่ยังเป็นฝืิสนาอยู่จริงๆค่ะผู้ชมคือถ้าจะบอกว่าแกลงคอเซนเตอร์หอให้เข้าไปในพื้นที่ทีค่ควบบอกคือไปนั่งฝึกวิมดีดีอยู่เนี่ยหเหมือนกับจะไปขบวนการคอเซนเตอร์เ,เรพื่อจะหลอก ควเจริญสุขภาพแข็งแรงเังรวยนะคะปีใหม่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเหมือนกับทุกประเทศอย่างประเทศไทยบางทีก็มีคนสมัครใจไปทำหวังรายได้ถูกไหมมันก็แปลกอยู่เหมือนกันอัยังเป็นปริศนาที่ต้องคลี่คลายแต่ที่ไม่ต้องไม่ต้องผกกันแล้วคือสร้างความเสียหายอย่างไวแรงให้กับประเทศไทยท่านผู้ชมแม้เราจะเป็นทางผ่าน เดี๋ยวจะได้ยินเสียงทีวีนะคะเพราะว่ารีโมทหายรีโมททีวีหายนี่มันก็น่าเสียดิมีนักแสดงจีนหลายคนโดนหลอกแบบนี้ใช่แพทเทิร์นเดียวกันเลยค่ะอ้างค่ายดังในประเทศไทยค่ะายเดียวกันค่ะขอบคุณที่เข้าใจเข้าใจให้นะคะรอแค่มาแพทเป็นนักแสดงแล้วดูแม่แม่ยังทำอะไรบางคนเนี่ยรู้สึกตัวเอกใจแล้วก็ไม่มา เห็นข้างหลังแม่ก็คเชื่อก็เลยมามันก็มีน้ำหนักอีกท่านผู้ชมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกยูเซอร์เลยนะคะไม่ได้เจอนานคิดถึงคิดถึงทุกท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจที่เคยเข้ามาให้กำลังใจนะคะสวัค่ะก็คือคนจีนถูกหลอกมาที่ประเทศไทยแล้วไปเป็นแรงงานทาสอะค่ะ นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พ่อหรอไหมพ่อเราไหมอากาศเย็นมากเลยอยู่ทางเหนืออากาศเย็นค่ะชสวัสดีค่ะอุ้ย มาประเทศไทยไม่ปลอดภัยหรือเปล่าถึงแม้เมื่อวานนี้ตำรวจสอ,อบซิงซิงซิงซจะพยายามบอกซึ่งผมเชื่อว่าคงจะมีคนบอกให้บอกคืออัะประเทศไทยปลอดภัยอ่ะประเทศไทยปลอดภัยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันทัุฒิธมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามก็ใกล้ทิศเดี๋ยวมีรายอย่มาไล่เรียงกันสวัสดีตอนเ <ผม S 2> ช้า เออคนเฉืยมันก็เป็นที่น่าคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยเริ่มประ,ประ,ประเด็นอย่างนี้ท่านผู้ชมแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยรวมถึงวันนี้ต้องตามกันบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วจริงๆเมื่อาวันก่อนทําไมเหรอชีวิตเราจะต้องมาเจอกับอากาศดีๆแบบนี้แล้วออกไปสูดอากาศ <S <S <ช>ไม่ได้ใช่พีเอ็มสองจุดห้าค่าโดเดือดรหเกิเนเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันท่านผู้ชมครับ ดื้อหาใช้คำว่าเมื่อวานนี้สถานการณ์อะดื้อหารีโมทเพราะข้อมูลจากที่สตารแม่หารีโมทหารีโมททีวีไม่เจอกระทรวงวิทยาศาสตร์ท่านผู้ชมกระทรวงอุดมศึกษาขออภัยข้อมูลจากดาวเทียมรายชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชันเช็คปุ่นพื้นที่กทมนะ โอ้ขอบคุณคุณใบหมอนนะคะให้คุณกิติยากิติยาและพ่อแม่ขอบคุณมากค่ะให้หัวใจสัมมาพบว่าเกินค่ามาตรฐานเรียกว่าทุกเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะพี่พ่ออยู่นี่พ่อเ่าไหมไม่ได้เกินธรรมดานะแต่เกินถึงระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพอะค่ะพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูงสุด pm สองจุด แม่หารีโมทอยู่เห็นก้นแม่เห็นก้นแม่แม่หารีโมทเทอดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันที่แปดที่มีผลต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจคือสีแดงที่มีผลต่อสุขภาพสําหรับผู้ป่วยก็คือสีส้มเนี่ยค่ะ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเลยออเมมันยะไปหดสวัสดีตอนเช้าโอ้ยนี่ได้รับค่ะวว่าสุดหล่อคุณป้อสุดหล่อให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะันนนี้้ไปเราต้องใช้ชีวิตภายใต้หน้ากากอยู่แล้วและถ้าไม่จะเป็นอย่าออกไปในที่โล่งขอบคุณที่เข้าเข้าใจให้นะคะ พ่อดูตัวเลขเช้าวทีสักหน่อยเป็นยังไงตัวเลขตอนหรอไหมลูกสีแดงนะคะหรอไหมจะได้ยินเสียงทีวีนะคะเอาเฉพาะ PM 2.5เนี่ย83.5ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรค่ะสีแดงคือมีผลกระทบต่อบคุณที่เขาจเข้าใจค่ะพอ็มสห้าที่เรานำเสนอยังสีส้มแก่อยู่เลยอันนี้ล่าสุดวันนี้เวลาเดียวกันสีแดงเลยค่ะ83.5แต่ถ้าเป็น U.S. AQI เนี่ยคือ171นะคะ USA q i เนี่ยเขาจะดูสารมลพิษที่มีผลเนี่ยห้ตัวแล้วมาคำนวณแต่กรณีของ PM 2 5โดยแท้เนี่ยือ้สามขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจเอ้ยใหลาบมาด้วยขอบคุณค่ะทมค่ะในภาพรวมแล้วก็ไปดู10อันดับในประเทศไทยชั่หน่อยตอนปี5อันดับ1นึ่งนครชัยศรีนครปฐม597ร โอตามมาด้วยตัวเมืองสมุทรสาคร192อายุทยา191แล้วก็มาคิีวกรุงเทพแล้วพังงายาว186บางกะปิ185อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกิริยาและพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้พี่ดาบมาเยอะเลยขอบคุณค่ะสมุทรปราการ178ทองหลวงปทุมธานีก็178เดี๋ยววันนี้เป็นต้นไปอาจจะเริ่มเห็นข่าว จะได้ยินเสียงทีวีนะคะเพราะว่าเพราะว่าทีวีไม่มีรีโมดรีโมดหาไม่เจอรีโมดหายรีโมทหายไปไหนไม่รู้อย่าออกนอก้าสวัสดีค่ะ สวัสดีต้อนรับทุกผู้ชมเลยนะคะสวัสดีค่ะเเเพพราาาาะ่นนนนนีีียขด้้ป็ภแบบสวัสดีทุกท่านนะคะทดูต่อไมา่ตึงใจนะคะได้แถลงถึงการฟ้อระวังสถานการณ์ pm สองจุดห้าเมื่อวานนี้วันที่เท่าไรแม่นั่งดูข่าวอยู่หารีโมทไม่เจอมีตั้งแต่สิบสองจุดเก้า ถึง76.5มโครกรัมต่อลูกบาทนี่คะขอบคุณคุณกิติยาและพ่อแม่ค่ะคุสีส้มค่ะพบทั้งภาคเหนือภาคอีสานให้กลาบไม่เลวอต้ขอบคุณค่ะมาสานีมาขอบคุณคจังหวัดอมีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะช่วงเช้าอากาศเย็น อากาศเย็นมสองพื้นที่ที่มีผลกระทบรุนงต่อชีวิตคนสิบแดงก็คือตำบลมีชัยของอำเภอเมืองหนองคายแล้วก็ตำบลบางพูทอำเภอปากเกร็ดน้องกุหลาบมาแย่เลยฝนพิษเอ็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิใช่เพราะว่าสภาพอากาศเนี่ยปิดนะคะสภาพลมอ่อนแล้วก็มีเรื่องการจราจรมีเรื่องการเผาในที่โล่งเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางภาคอีสานนี่มีผลกระทบต่อวันเด็กไหมเนี่ย อยู่นาเจอโอ้บรรลุเป้าเลยโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้กุหลาบมาบรรลุเป้าเลยขอบคุณค่ะคุณที่ขาอจอข้าใจให้นะคะ ส่วนกรณีของดิฉันในฐานน้ำน้ำเปรีเนี่ยคือผู้ที่เทคคุณแม่อยู่หรือเป่คุณแม่คนสวยคุณแม่คนสวยแตกเรื่องเพียง0.5เนี่ยน้ำเปยบอกว่าที่ประชุมครมอเน้นเลยเมื่อวานนี้เรื่องทีเกิดขึ้สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะเริ่มเห็นจุดความร้อนและฝุ่นเยอะขึ้นย้ำทุะที่ข้อจ่อข้อใจให้นะคะหกร้อยเจ็ดร้อยใจขอบคุณค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าปีที่แล้วสูงกว่าปีนี้ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้ขึ้นไหลมาตั้งหลายเดือนเป็นเดือนเนี่ยจากการเผามีมากถึง70%ค่ะปีนี้ลดลงไปถึงครึ่งเหลือเพียงสามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สวัสดีปีใหม่ื่องการลดการเผาค่ะก็เลยสั่งเดือนมกราคมยังอยู่ในวันปีใหม่อยู่เดือนี้ สบายดีไหมคะาเ้แม่ได้มดและม่ได้มดแไม่ได้ทเกี่ยวม่ได้มดแล้วม่ออกไ้ม่ออกไปแล้วปีนี้นายบอกปีนี้เตรียมนะปีนี้แม่จะออกไปแล้วปีที่แล้ว่แม่ออกไปแล้วแม่ออกแล้วนี้แม่ออกไปแล้วไม่ออกไปแล้ว มีความเกี่ยวข้องค่ะไปหลังบ้านละวแ่กระทรวงศึกษาหกรรมเองนะคะเรื่อองงขสวัสดีค่ะือออ้ยจากการเผานะคะก็ให้มนตรีมาตรการให้ชัดเจนค่ะแล้วซึ่งปีที่แล้วยังมีมากถึงเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะสวัสดีค่ะคุยกันได้ค่ะแค่สามสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ยินดีต้อนรับทุกยูสเซอร์เลยค่ะสวัสดีค่ะกับพี่น้องประชาชนนะคะให้มีความร่วมมือกันในเรื่องของการ รถกูดมอนน่สวัสดีตอนเช้าอากาศเย็นอากาศเย็นอากาศเย็นพ่ออยู่นี่จ้าพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พออยู่ให้ช่วยกันรอพอหล่อไหมให้อย่างดีค่ะเราได้เร่งดำเนินการเรื่องนี้จริงๆแล้วมีการ แม่เดินไปหลังบ้านแล้วนะคะมาล่วงหน้าเพราะฉะนั้นนเี่ยปีนี้ยังไงก็ลดลงกว่าปีที่แล้วอย่างมากสวัสดีค่ะถึงเฉลี่ยใช่ไหมคือพ่อคนหล่อตอนนี้เนี่ยอากาศส่วนหนึ่งคืออากาศมันความกดอากาศชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไม่ได้ไลฟ์มานานเลยอุณหภูมิสูงกบวนอากาศเย็นก็แปลว่าอากาศเย็นมันจะมีความกดอากาศและหลายพื้นที่อาจารย์นี่มันเยอะไงขอบคุณที่เข้อจ่อข้อใจให้นะคะขอบคุณที่เข้อใจให้นี่เขาใหญ่เขารายงาน หนึ่งพันใจขอบคุณค่ะไฟป่าในพื้นที่ตำบลเขาอาที่เขาลอยตำบลพญาสวัสดีตอนเช้าค่ะนี่กลุ่มควันสีขาวปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูอะไรเขารายงานนะคะว่ามีการประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาดับเพลิงเรียบร้อยแล้วนี่นี่หาลยนีว่นี่นี่แดงทั้งภูเขาเลยห้าไอ้นี่เนี่ยมาอีกแล้ว นี่ต่อมาช่วงค่ำพัมเด็ดดูค่ำดูสีค่ะเพ่ชิ้นนี้เขาใหญ่ช่วงค่ำเขาก็รายงานนะคะว่าชาวบ้านในพื้นที่ตบลเขาลอยของตำบลพญาเย็นปากช่องเนี่ย่มีเด็กหนาวมีเด็กหนาวก็คือยังอับ่ใจไม่ได้มีเด็กหนาวแล้วก็ยังมีปะทุขึ้นมาเป็นระยะมีเด็กหนาวหนึ่งตัวขึ้นเขาเป็นเส้นแบบนี้ชิจนย่าค่ะอันนี้พี่เคยผ่านมาแล้วค่ะอันนี้ชิจาย่าค่ะในช่วงค่ำนะ สวัสดีค่ะช่วง5ทุ่มก็ยังปะทุยังดับ5ทุ่มีอค่ะหนูชื่อย่าหยาที่นี่เขาใหญ่เป็นยังไงนี่น้องหนาวน้องหนาวเรื่องเขาหายยังไม่สามารถควบคุมไฟได้น้องหนะคะตามไปงานก็คือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเข้าตรึงกำลังแล้วเห็นบอกจะเฝ้าระวังกันทั้งคืนเพราะแองดับไ้ลามมาถึงหมู่บ้านกลัวจะลามมาถึงหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ดูภาพนี้ไปแล้วผมจะบอกต่อไปเมื่อวานสแกนสื่อต่างประเทศหลายสำนักได้เกียรติประเทศไทยนําเสนอข่าวนี้นั่นแปลว่าต่างชาติเขาจะได้รู้ข่าวนี้ค่ะมีรายงานในสื่อต่างประเทศถึงขนาดบางสำนักนี่ตั้งคําถามถึงการเกี่ยวกับสถานการณ์มลพิษทางอากาศในกรุงเทพฯหนึ่งผู้บอกต้องใส่ทั้งกมดไปารื่องคุณภาพใน กรุงเทพตามมาตรฐานความปลอดภัยค่ะบกคนหลีกเลี่ยงกันอยู่การแจ้งเป็นเวลานานๆแล้วก็นำเสนอถึงขนาดเขตตา่างๆในกรทม5 5 <K S 2> สเขตสวัสดีค่ะทีะม 5. 5่มามน้อยหนึ่งตัวเบอร์ไปเท่นี้เกรทมมี5้บเขตแล้วก็บอกไปถึงว่าการสัมผัสฝุ่น p ี2.5ในระยะยาวเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคปอดและโรคหัวใจ เขาได้ให้เกียรตินำเสนอขนาดนี้ว่าถ้ามากรุงเทพเนี่ยหล,หลังจากที่ช่วงปีใหม่เรามีตัวเลขสถิตินักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยทุกสถิติประเทศไทย3.5 3.5ล้านคนใช่ค่ะหลังจากเกิกดกรณีโควิดขึ้นมานักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุด ขอบคุณหนึ่งอท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้1,200งพัองร้อใจขอบคุณค่ะขอบคุณที่คุณกิตยาและพ่อแม่ให้กุหลาบมาบรรลูเป้านะคะขอบคุณมากค่ะร้อยห้ดอก ขออนุญาตลงไลนนะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลงวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจว่ลูกขอบคุณค่ะขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่ช่วงเช้าเช้าหนาวหนาอากาศเย็นเย็นช่วงอากาศหนาวขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงมีดุยค่ะ